สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับ สวัสดีกลางวันวันนี้นะครับ มาลุยกันต่อกับพระปิดตากนกข้างรุ่นล้านรวยๆนะครับ รุ่นนี้ก็จะออกที่สวนสงเกเปะนะครับ รุ่นนี้จะออกที่สวนสงเกเปะนะครับ หรือสวนสงหลวงปู่มหาศิลานี่เองฮะ หลวงปู่ได้เมตตาเขียนยันด้านหลังนะครับ ของน้องครับนะ เป็นรายการนำเลิกเหมือนเดิมพี่ชายนะครับ เป็นรายการนำเลิกเหมือนเดิม รายการนำเลิกกับรายการอ่าธรรมดานะครับ จะต่างราคาจะต่างกันแทบจะเท่าตัวนะพี่นะนะฮะสำหรับใครที่ชอบชื่นชอบถูกใจรายการไหนนะครับ วันนี้นะครับจะมามาชิกที่พี่นะฮะที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆนะครับนะฮะเพจน้องจะเปิดทุกรายการนะครับ จะเปิดทุกเอ่อจะเปิดให้รับชมนะครับนะฮะแกะให้เห็นเลยนะครับนะเดี๋ยวมาลองรับชมกันพี่ชายนะครับนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ ทักมาได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ รายการที่หนึ่งวันนี้ครับขอมาฮะมาเริ่มแกะกันเลยครับนะเหมือนเดิมพี่ชายนะครับ จะวางอยู่นี้นะฮะจะหยิบมาคละมาให้นะครับนะจะหยิบคละมาเลยนะครับ เปิดไปทีละหนึ่งองค์ครับ นี่ฮะรายการแรกกันเลยฮะรายการที่หนึ่งครับ รายการที่หนึ่งครับ เปิดออกมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำตะปิดทองข้าวหลามตัดตะกรุดทองทิพย์สี่ดอกกำไลทองคู่ฮะ เลขโค้ดนัมเบอร์องค์นี้นะครับ หมายเลขสามฮะ ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามนะรายการนี้เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทพอพี่นะครับ เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทพอพี่รายการที่หนึ่งฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สองฮะ รายการที่สองเปิดขึ้นมาพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อเทพนะมหานาทีองค์ดำตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกกำไลทองทิพย์ครู่สะดือแผ่นทองข้าวหลามตัดฝังเพชรมือแผ่นทองจีวรสายสิญจน์หลังฝังตะกรุดทองทิพย์ห้าดอกฮะโอ้โหเลขโค้ดเบอร์นี้นะครับหมายเลขสิบเก้าฮะ รายการนี้สวยๆเลยขอสี่ร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายรายการที่สองฮะ ต่อมามาลุยกันต่อนะครับรายการที่สามครับ รายการที่สามขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ โอ้โห รายการนี้รายการอะไรครับพี่ รายการนี้เป็นเนื้อกระดูกช้างนี่ครับ ฝังเพชรสะดือตะกรุดทองทิพย์สองดอกครับด้านหลังโอ้โหด้านหลังสวยจัดลายมือหลวงปู่ฮะ นี่ฮะร้านรวยนำเลิกนะฮะสิบเก้านะครับ อ่าบางท่านที่พี่นะครับนะอ่า ได้มาคล้ายๆกันนะครับแต่ถูกกว่านะครับนะดูดีเลยพี่นะจะมีรายการนำเลิกกับรายการธรรมดานะพี่จ๋านี่ฮะ ของน้องรายการนำเลิกนะองค์นี้นะครับแบ่งปันให้พี่นะครับ มีองค์เดียวด้วยมั้งเนี่ยฮะรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่นะครับเบาๆพอฮะองค์นี้กระดูกช้างครับขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพอขอสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายนะครับรายการที่สาม สวยจริงครับ ต่อมารายการที่สี่ครับ รายการที่สี่ครับโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อมหาเทพนาทีองค์ตะกรุดทองทิพย์แปดดอกกำไลทองทิพย์คู่สะดือแผ่นทองข้าวหลามตัดฝังฝังเพชรมือแผ่นทองจีวรสายสิญจน์หลังฝังตะกรุดสามกษัตริย์เลข code number หมายเลขยี่สิบเก้าฮะ โอ้โหนะรายการนี้ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับรายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สี่ฮะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ชายรายการที่สี่ฮะ ต่อมารายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการเนื้อเจ้าน้ำเงินโรยแบงค์เสกสะดือก้อนทองฮะ เลข code number หมายเลขเก้าตัวเดียวหลักเดียวครับรายการนี้เลขเก้าตัวเดียวหลักเดียวเอาไปสามร้อยบาทฮะ เอาไปสามร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่เก้าครับนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับนะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปเป็นรายการที่หกฮะ รายการที่หกนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อจ้าน้ำเงินโรยพลอยเสกสะดือก้อนทองครับเลข code number นะครับหมายเลขสิบสามครับเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่หกฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่เจ็ดครับโอ้โหรายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้เปิดออกมาฮะเนื้อเทพมหานาทีองค์ขาวตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกมาลัยทองคำคู่นะครับสะดือแผ่นทองขลามตัดนะฮะมือแผ่นทองจีวรสายสิญจน์หลังฝังตะกรุดอีกห้าดอกครับ โอ้โหรายการนี้สวยเลยเลข code number นะครับหมายเลข หมายเลขสองสองนี่ฮะนี่ฮะเลขเบิ้ลด้วยนะฮะกำไลทองคำคู่ครับนะฮะกำไลใหญ่ๆเลยนะครับนะองค์นี้แบ่งปันนะครับนะที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ รายการนี้ หนึ่งพัน บาทครับพี่ชายรายการที่เจ็ดนะฮะ ต่อมารายการที่แปดครับรายการที่แปดรายการนี้เนื้อเทพมหานาทีองค์มนจินดามณีฮะตะกรุดทองทิพย์แปดดอกสะดือแผ่นทองข้าวหลามตัดฝังเพชรมือทองแผ่นทองจีวรสายสิญจน์หลังฝังตะกรุดสามกษัตริย์ครับ เลข code number หมายเลขสิบสี่ครับรายการนี้เอาไปให้นะครับขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่สี่ร้อยห้าสิบบาทฮะสวยๆเลยพี่จ๋านะสี่ร้อยห้าสิบบาทพอครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่เก้า รายการที่เก้าเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมณีหยกโรยจีวรสายสิญจน์ฝังหมุดนะเลข code number หมายเลขสิบสองรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับที่สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่เก้านะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปที่เป็นรายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อไม้มะขามนะครับ หน้ากากกระดูกช้างฝังเพชรตรงสะดือตะกรุดทองคำแท้สองดอกฮะ นี่ฮะตะกรุดทองคำสองดอกนะพี่ชายรายการนี้เนื้อไม้มะขามประกบหน้ากากกระดูกช้างครับโอ้โห รายการนี้นะสวยมากพี่นะครับสวยคลาสสิกจริงๆพี่ดูไม้เลื่อมๆเลยนะครับรายการนี้นะครับนะตะกรุดทองคำด้วยองค์นี้ผมขอที่แปดร้อยบาท รายการนี้ขอที่แปดร้อยบาทครับนะสวยๆเลยพี่ชายนะครับลองเลือกชมดูนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะฮะรายการที่สิบเอ็ดเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อองค์มหาสมุทรองค์ขาวตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกกำไลทองทิพย์คู่โรยพลอยนพเก้าหลังโรยพลอยนพเก้าเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าตัวเดียวหลักเดียวครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับองค์นี้แบ่งปันให้พี่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะฮะองค์นี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับมาลุยกันต่อนะครับสำหรับรายการที่สิบสองนะฮะ รายการที่สิบสองนะครับน้องขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะครับ รายการที่สิบสองเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อมนต์ฟ้าประทานพร องค์แดงนะครับตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกกำไลทองทิพย์คู่ฝังดือก้อนทองจีวรสายสิญจน์โอ้ สวยๆครับเลข code number นะครับหมายเลขสิบหกฮะ รายการนี้นะครับแบ่งปันพี่ๆนะครับนะสวยๆอย่างนี้นะครับขอที่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบสองฮะสวยจริงพี่ชายสามร้อยห้าสิบบาทเองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อแดงสุริยคาตโรย เนี่ยฮะแบงค์เสกตะกรุดเงินสองดอกเลข code number หมายเลขสิบเอ็ดครับรายการนี้ขอสามร้อยฮะ รายการนี้ขอสามร้อยบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบสามนะฮะ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อมนต์มหาสมุทรองค์น้ำเงินตะกรุดทองทิพย์เก้าดอก กำไลทองทิพย์คู่ฝังหมุดนะครับเลข code number หมายเลขสองศูนย์ครับรายการนี้นะครับเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมที่รายการที่สิบสี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่สิบห้าเฮ้ยโทษทีพี่ เมื่อกี้เหมือนจะแวบๆเหมือนเหมือนจะเป็นสัมมนาคุณยกลัง นะครับเอาใหม่พี่นะครับเปิดใหม่เมื่อกี้มันเป็นสัมมนาคุณยกลังพี่เพราะมีติ๊กเกอร์แปะอยู่นะฮะเดี๋ยวไว้เปิดพร้อมกันสัมมนาคุณยกลังนะครับเดี๋ยวไว้เปิดพร้อมกัน อี พี อ่าพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ต่อมาครับรายการนี้ฮะรายการที่สิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อเทพเจ้าสายฟ้าองค์ดำตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกกำไลทองทิพย์คู่สะดือทองข้าวหลามตัดนะฮะ เลข code number นี้ครับหมายเลขสิบหกฮะ รายการนี้เอาไปครับพี่ชายนะครับขอที่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทครับพี่ชายสวยๆเลยนะครับรายการที่สิบห้า นะครับ นี่จริงๆด้วย นี่ตอนนี้ผมเจอนี่ละอันนี้อันนี้แกะไปเมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยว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 มาเปิดต่อนะครับเดี๋ยวมาเปิด อี พี ต่อไปนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบหกฮะ เปิดสิบ สิบ สิบ สิบแปดรายการนะครับนะ รายการที่สิบหกรายการนี้เปิดมาครับเป็นเนื้อมวลฟ้าประทานพรองค์น้ำเงินตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกกำไลทองทิพย์คู่ฝังบุญนะจีวรสถินหลังฝังตะกรุดสามกษัตริย์ครับเลขคุณเบอร์หมายเลข เลขคุณเบอร์หมายเลขหนึ่งครับพี่นะ หนึ่งหรือเก้านะเอาลองดูแล้วกันพี่ชายเอาเปิดวัดใจเลยองค์นี้ขอสามสี่ร้อยพอองค์นี้ขอสี่ร้อยพอพี่ชายรายการที่สิบเจ็ดฮะเอ้สิบหกฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้ โอ้โห รายการนี้เนื้อฟ้าประภัสสรโรยแบงค์เสกตะกรุดทองทิพย์สี่ดอกกำไลทองทิพย์คู่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบห้าครับรายการนี้เอาไปพี่ชายขอสามร้อยบาท สามร้อยบาทพอพี่ชายรายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อมารายการที่สิบแปดรายการสุดท้ายฮะ รายการที่สิบแปดรายการสุดท้ายครับขออนุญาตเปิดขึ้นมา รายการที่สิบแปดเปิดขึ้นมาปราบนะฮะ รายการนี้เป็นเนื้อเทพเจ้าสายฟ้าองค์ขาวตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกกำไลทองคู่สะดือแผ่นทองข้าวหลามตัดฝังเพชรครับ เลขโค้ดเบอร์นี้ครับหมายเลข หกฮะโอ้โห รายการนี้นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทฮะสามร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายรายการที่สิบแปดนะครับโอ้อันนี้มีมาให้พี่นี่ครับนะสิบแปดรายการนะครับ อ่าชอบถูกใจรายการไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณที่พี่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ